สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมนะครับนะ วันนี้จัดรถไถรุ่นเล็กครับจากคูโบต้าครับ L3608 ครับ36 แรงม้า ตัวนี้ครับตระกูล L Series ครับมาอีกแล้วครับงานนาเนี่ยไถนาแบบนี้ นะเหมาะเลยครับกับครัวเรือนนะ นี่ ตัวนี้3สูบนะครับ3สูบ ถอยมาอู้เล็กน่ารักครับ L3608 นะ จากคูโบต้าครับ เครื่องยนต์ก็เป็น Direct Injection นี่ มาแล้วไกลๆผมละ ตัวนี้ 1.6 กลิกครับนะหรือว่า 1,600 ซีซีครับ 36 แรงม้าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ ไถเรื่อยๆครับชิวๆครับตัวนี้วงเลี้ยวแคบสุดอยู่ที่ 2.5 เมตรครับนะ รถเป็นรถไถรุ่นเล็กครับ วงเลี้ยวก็จะแคบหน่อย นี่งานนาเหมาะเลยครับนาหล่มนาอะไรนี่รถเบาครับ น้ำหนักอยู่ที่1 ตันกว่าครับหรือว่า 1,200 กิโลโดยประมาณครับ ลุยนานี่สบายๆครับชิวๆ กับเจ้าคันนี้ครับ L3608 ครับนี่คือสเปคคร่าวๆนะ เดี๋ยวให้ดูการทำงานแล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ3สูบนะท่อเดิม นี่ครับท่อแบบสั้นจุ๊ๆเลย ดูกันใกล้ๆเลยกับผาน5ครับไถพวน นี่ ชิวๆไปเรื่อย ที่นาเล็กๆครับ นะระหว่างรอครับดูวัวไปก่อน วัวยังตกใจครับเสียงรถไถนะ L3608 ครับ36 แรงม้านี่ดูการทำงานตัวนี้3สูบนะครับ ด้านหลังนี่ปลายหางครับสามารถรับน้ำหนักยกน้ำหนักได้ที่900 กว่ากิโลครับนะเกือบ1 ตันครับตีไปก็ประมาณ1 ตันนะ วงเลี้ยวแคบสุดครับอยู่ที่ 2.5 เมตรมั้ง ดูกันแบบ ใกล้ๆครับมุดเข้าไปลงดินเลยนี่ แต่ชอบคลิปนี้อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดูรอบสุดท้ายครับ รีวิวการทำงานกับเจ้ารถไถคันนี้ครับ L3608 ครับ น้องเล็กน้องเล็ก3สูบ นี่ ด้านหลังติดตัว คราดด้วยครับ เรียงกันเป็นแผงเป็นตับแบบนี้ โอ้ดินแตกดีครับ